โอ้โห เอากินไปเฮ้ยมาตีนักประเบศชุดไพฑูรย์โอ้โห อ่าเจ้าของรีสอร์ทวับวับวับลงเหมือนกันอ่า อ่า เจอกุมารทองหมายเลขสิบสามเข้าไป สุดยอดเอาเอาเอาโอ้โหเอาลงมาโอ้โหสามคนเอาไม่อยู่โอ้โหชีวิต เอาละเว้ยเอาละเว้ยอ่าลุ้นกันต่อไป เอามาเอาเอาสามสามโอ้โหไม่ได้ชีวิต เอาได้สองครับ สิบสี่สุดท้ายนะครับ เริ่มไปโอ้โห เอาครับเหลือเป็นวิครับเอาวับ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 ลูกนี้เอาไม่ลงเอาเอาเอานี่แน่นี่แน่ทีมทีมทีมลงไป